ในปัจจุบันภาวะโรคร้ายแรงเป็นเรื่องที่น่ากลัว สามารถทำให้กระเป๋าเงินเรารั่วได้ตลอดเวลา คุณหมอรักษาเราด้วยยา แต่ค่ารักษาอาจทำให้เราต้องขายบ้านขายรถ รักษาตัวจนหมดแล้วก็จากไป
เอ ไอ เอ สู้ทุกระยะโรคร้าย จ่ายเบี้ยเริ่มต้นแค่หลักร้อย ได้รับเงินก้อนหลักแสน เมื่อตรวจพบโรคร้ายระยะรุนแรง หรือรับความคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณี ติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ หรือโทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง
จะดีกว่าไหมวันนี้เพียงเจียดเงินก้อนเล็กๆ เพื่อคุ้มครองเงินก้อนใหญ่ไม่ให้หายไปจากครอบครัว หากสนใจข้อมูลคุ้มครองค่าความเสียหายจากโรคร้ายแรง ติดต่อแหม่มได้ที่เบอร์โทร ติดตามได้ที่เพจคิดถึงประกันคิดถึงวรรณา สแกน คิว อาร์ Code คลิกลิงก์ที่ใต้ภาพ อย่าลืมกดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ